สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ สำหรับช่วงเย็นวันนี้ Lert Farm ก็ไปเก็บภาพบรรยากาศของฟาร์มวัวสายพันธุ์ Angus อยู่ที่โอเบลุงโฮเฟนค่ะ ซึ่งในหมู่บ้านโอเบลุงโฮเฟนนี้นะคะ จะมีฟาร์มวัวใหญ่ๆอยู่สองฟาร์มค่ะ ฟาร์มหนึ่งก็คือของคุณตาโจเซฟ และฟาร์มนี้ก็จะเป็นของครอบครัวฮาเกนบัวค่ะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็น Bauernhof หรือเรียกว่าเป็นฟาร์มวัว แล้วก็เป็นโรงแรม แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วยค่ะ เป็นธุรกิจของครอบครัวค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็เคยเลี้ยงวัวสายพันธุ์นมค่ะ หลังจากนั้นพอตกมาถึงรุ่นลูก ก็เปลี่ยนมาเลี้ยงเป็นสายพันธุ์ Angus เป็นสายพันธุ์เนื้อค่ะ ส่วนการเลี้ยงวัวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อย่างที่เคยติดตามรับชมคลิปที่ผ่านมา ก็จะนิยมเลี้ยงแบบว่าใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงค่ะ ในโคสายพันธุ์เนื้อค่ะ สำหรับพ่อพันธุ์ที่เราเห็นที่ประจำอยู่ในฝูงนี้นะคะ มีอายุประมาณ สาม ปีกว่าค่ะ ซึ่งทาง Lert Farm ก็ได้พูดคุยกับชาวนานะคะสำหรับฤดูกาลหน้านะคะ ก็จะเปลี่ยนพ่อพันธุ์ใหม่ค่ะ พ่อพันธุ์เก่าก็ต้องย้ายออกไปค่ะ เพราะว่าอยู่ที่นี่ครบ สอง ปีแล้ว เพื่อป้องกันสายเลือดชิดค่ะ สำหรับลูกวัวตัวนี้นะคะ มาหลบซ่อนตัวอยู่นอกเขตรั้วค่ะ หลุดออกมาจากเขตรั้วไฟฟ้าค่ะ Lert Farm ก็เลยไปแจ้งกับทางเจ้าของให้ทราบค่ะ เขาอธิบายให้ฟังว่าลูกวัวมีอายุประมาณ สี่ วันค่ะ เพิ่งคลอดใหม่ แล้วก็จะลักษณะของวัวก็จะชอบมาแอบตัวอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ เวลาหิวนมก็จะไปกินนม แล้วหลังจากนั้นก็จะมาชอบแบบแอบซ่อนตัวค่ะ เขาบอกว่าอาจจะเป็นอย่างนี้อยู่ประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วลูกวัวก็จะเข้าไปอยู่รวมฝูงเป็นปกติค่ะ ส่วนทาง Lert Farm ก็รู้สึกตกใจนิดนึง พอเห็นว่าที่จมูกของลูกวัวมีเลือดออกค่ะ ชาวนาก็เลยรีบมาดูค่ะ แล้วก็อธิบายให้ Lert Farm ฟังว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก เป็นเรื่องปกติค่ะของลูกวัวที่เกิดใหม่ ที่จะชอบทำนิสัยแบบนี้ค่ะ สำหรับแม่วัวก็ไม่สามารถออกมาจากรั้วไฟฟ้าได้นะคะ ก็ได้แต่ยืนมองลูกที่อยู่ข้างนอกค่ะ แต่ทุกอย่างก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยค่ะ สำหรับการเลี้ยงวัวแบบปล่อยทุ่งนะคะ โดยที่มีพ่อพันธุ์คุมฝูง ก็จะเห็นทั่วไปในการเลี้ยงวัวโคขุนโคเนื้อนะคะ ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องปกติค่ะสำหรับพ่อพันธุ์คุมฝูงก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปทุกๆ สองถึงสาม ปีค่ะ ซึ่งชาวนาอธิบายให้ฟังว่า เขาจะต้องเปลี่ยนพ่อพันธุ์ทุกๆ สองถึงสาม ปี เพื่อป้องกันสายเลือดชิด แต่ว่าก็ยังคงเป็นสายพันธุ์ Angus อยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะสำหรับโอกาสหน้า ถ้า Lert Farm เห็นว่ามีพ่อพันธุ์คุมฝูงตัวใหม่เข้ามา จะมาอัปเดตให้ชมค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับฟาร์ม Angus นะคะ สำหรับฟาร์มนี้มีวัวทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ ตัวค่ะ แต่ว่าเขาก็ได้จัดสรรปันส่วนออกไปเป็นหลายๆแปลงค่ะ ที่เป็นแปลงของล้อมรั้วไฟฟ้านะคะ แล้วก็พ่อพันธุ์อยู่ที่นี่ครบ สอง ปีแล้วค่ะ ก็เลยแยกออกมาให้อยู่รวมแต่กับแม่พันธุ์ที่ไม่ใช่ลูกของเขาค่ะเพื่อเป็นการป้องกันสายเลือดชิดค่ะส่วนสำหรับลูกวัวตัวสีแดงนี้นะคะ ก็เป็นลูกของพ่อพันธุ์ Angus ค่ะ กับแม่พันธุ์ซิมเมนตาลค่ะ แต่ว่าได้ลูกออกมาเป็นสีแดงไปทางแม่ค่ะ เห็นไหมคะว่าพ่อพันธุ์เนี่ยก็ยังหนุ่มยังแน่นนะคะ อายุอยู่ประมาณ สาม ปีกว่าค่ะ ยังสามารถเป็นพ่อพันธุ์ได้ไปอีกนานค่ะ แต่สำหรับฟาร์มนี้หมดวาระแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่ครบ สอง ปีแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจาก Lert Farm ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ